ผม ตัดสินใจแล้วครับ ผมจะเริ่มภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ใน TCG Card Shop Simulator quest 100 ปี ภารกิจจบ 100% ครับ เราเปิดร้านการ์ดไปแล้ว 120 ชั่วโมง เราเดินทางไปแล้วถึง 85%ฟังดูเหมือนใกล้จะจบ 100% แล้ว แต่ในความเป็นจริงนั้น มันยังไม่ถึงครึ่งเสียด้วยซ้ำครับทุกคน 15% ที่เหลือนี้ เป็นอะไรที่โคตรของโคตรยาก มันคือ 6 achievement สุดท้ายอันนี้ครับ อันแรกคิดเงินลูกค้า 1,000 คน โดยเราต้องเป็นคนคิดเองกับมือ อันนี้พอมีความเป็นไปได้อาศัยขยัน ต่อไป อภิมหาโคตระโคตรจะดวงดี เปิดกาชาได้ Ghost Rare Full Art สักใบครับ ซึ่งอันนี้แหละ มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้ถ้าเราไม่ลง mod ดวงล้วนๆ และผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสำเร็จ achievement นี้ตอนไหน อันต่อไป The Card Shop มีลูกค้ามาตีการ์ร้านเราถึง 5,000 คน อันนี้เราใกล้แล้วไม่ยาก Ultimate Seller ความยากของสิ่งนี้ไม่ได้ต่างจากการเปิดกาชาให้ได้การ์ด Ghost Rare Full Art เราจะต้องขายการ์ดมูลค่าหมื่นดอลและการ์ดหมื่นดอลที่ว่านั้นก็ต้องเป็นการ์ด Full Art Foil Ghost Rare เท่านั้นครับ และสิ่งนี้โคตรยากร้านในตำนาน Legendary Shop ร้านต้องมีเลเวล 100 ตอนนี้ร้านเกลือเราเลเวล 51 ไม่ได้แปลว่าเราเดินทางมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ถึงครึ่งครับคุณผู้ชม พอยิ่งเลเวลเยอะเปอร์ก็ยิ่งเยอะตาม ผมว่าเลเวล 99 ไป 100 เนี่ย เป็นแสนเปอร์ และ achievement สุดท้าย ปรมาจารย์การสะสมการ์ด เราต้องสะสมการ์ดให้ได้ 2,500 ใบ โดยที่ไม่ซ้ำกัน อันนี้ก็เอาเรื่อง แต่ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะเริ่มภารกิจที่เป็นไปไม่ได้นี้ เริ่ม quest 100 ปีได้แล้วทุกคนเข้าสู่ TCG Card Shop Simulator part ที่ 18 กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมฝากกดไลค์ด้วยครับ และเราไปลุยจบ 100% กัน ลุย ผมจะเริ่มจากสิ่งที่ผมสามารถทำได้แล้วกันครับผม เจแนนครับ พักก่อนได้เลยครับ ใจร้าวครับ พักก่อนได้เลยครับ ผมคิดเงินคนเดียวเองวันนี้ เราต้องคิดสดๆ คิดมือด้วยตัวเอง 1,000 คนครับทุกคน และตอนนี้คิดไปกี่คนแล้วเช็คไม่เป็นนะครับผม ผมกดสดเลยครบเมื่อไหร่เดี๋ยว achievement ก็เด้งเอง มากายหงิดโซโล่ครับวันนี้จะได้เห็นโค้ชคัชเชียร์กายหงิดนะครับ โอ้โห เราต้องคิดควบคู่เลยครับทุกคน 122 ดอลครับผมขอเชิญครับ40 ดอลพอดีครับผม มาครับ มาครับ กายหงิดเอาให้ครับขอ1 ดอลครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับแคชเชียร์ข้างไหนก็ได้ครับ เมื่อกี้เปิดเด้ง157เลยอ่ะ คนนี้เปิดเด้งเท่าไหร่วะ107เด้งเยอะนะ31แสดงว่า16มันอยู่ที่อะไรอ่ะ ลูกค้าซื้อเยอะ หรือว่าซื้อแพง หรือว่าซื้อของที่มีลายเส้นเลเวลสูง อันนี้3กล่องเป็น Destiny 206 ดอล เปิดขึ้น67เมื่อกี้ก็ซื้อแพงนะทำไมเปิดขึ้นน้อยอ่ะ หรือต้องซื้อของหลายชิ้นวะ อันนี้น่าสนใจทุกคน มันจะทำให้เราเพิ่มโอกาสในการจบ 100% ของการขึ้นเลเวล100เพราะถ้าเกิดไปแบบเรื่อยๆแบบนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับนอกนั้นไม่เป็นไปได้ เนี่ย32 เปอร์เขาซื้อแค่ playmat 2อัน คนนี้ซื้อกาชาทองใส่การ์ด194 ดอล เฮ้ย เปอร์เยอะมาก อันนี้น่าจะน้อยป่ะ ซื้อแค่4อย่าง101 ดอล68 เปอร์ อันนี้2ซอง น่าจะขี้เกียจน่าดู2ซอง11 เปอร์ครับ อยู่ที่อะไรวะ ราคาหรือจำนวนของวะ ผมต้องเช็คแล้ว35 เปอร์3ซองนะ60 เปอร์ แค่3ซองได้60 เปอร์เลยเหรอ เมื่อกี้ลูกค้าซื้ออะไรอะกาชาของเริ่มหมดเดี๋ยวต้องสั่งซองส้ม Destiny กาชาแบบซองได้เยอะนะ แต่ playmat ได้น้อย ใช่ playmat ได้น้อยมาก7 เปอร์ เอ้ย กาชาแบบซองแดง กาชาที่ level license สูงสุดและแพงสุดของร้าน 1 2 3 4 5 6 7 7 ซองกับ playmat อันนึง ราคาไม่ได้แพงครับ แค่105 ดอล เฮ้ย122 เปอร์เลยเหรอ แค่105 ดอลเองนะ ดูดิ อันนี้เปอร์จะขึ้นเยอะเหมือนกันเพราะเป็นกาชา Destiny แต่ขั้นพื้นฐาน เฮ้ย โอเคตุ๊กตา เป็นไง73 ดอลแต่ได้แค่20 เปอร์อะแสดงว่ากาชาให้เปอร์ดีสุดเรื่องนี้สำคัญมากทุกคนถ้าเราคิดจะจบ 100%ดูดิ15 เปอร์เอง พอเราได้มาคิดเงินเองลงงานเอง เรารู้แล้วล่ะครับว่ามันเป็น mechanic เกมที่แตกต่างกันกาชากล่องได้เยอะป่ะฮะกาชากล่องให้เปอร์โคตรน้อยเลยแสดงว่าแบบซองคือเฟี้ยวสุด เฮ้ย อันนี้ ดูดิ อันนี้ได้เปอร์เยอะชัวร์กาชาแค่4ซอง น่าจะได้ประมาณ70 เปอร์ เห็นมาใกล้หงิดคมจัด เดี๋ยวขอลองคิดกันอีก เฮ้ย ดูคนนี้เลยครับ 5 6 7 8 9 10 10 ซองทุกคนต้องได้ไม่ต่ำกว่า100 เปอร์แน่นอนครับ เผลอๆ150 175ฮะ อันนี้กี่ซองอ่ะ6ซองก็ต้องเกือบ100 เปอร์เลยป่ะ105 เปอร์ทำไมกาชาซองแดงมันได้เปอร์เยอะสุดอ่ะ อุ้ยลูกค้าเยอะมากทุกคนแต่กายหงิดไหวกายหงิดไหว อันนี้แบบกล่องได้เปอร์น้อยครับอุ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละซองแดงเปอร์เยอะมากซองนี้287 ดอล263 เปอร์เปอร์เยอะจัดอันนี้เปอร์เยอะมากเลยอ่ะ2ซองซองส้ม40 เปอร์ครับอันนี้ซองฟ้า87 เปอร์กาชาแบบซองเปอร์ดีมากแต่ซองแดงคือที่สุดเดี๋ยวนะแบบนี้ผมเริ่มเห็นโอกาสการเก็บเลเวลร้านเกลือแล้วครับสั่งกาชาเพิ่มนิดนึงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บกายหงิดคือคมจัดสามารถคิดเงินไปด้วยสั่งของไปด้วยได้แบบชิวๆเลยครับผมมาดิมาดิเชิญเลยครับอันนี้แบบกาชากาก5ซองน่าจะเปอร์น้อยจัดอ่ะไม่ได้แปลว่ากาชาจะได้เปอร์ดีต้องเป็นกาชาระดับสูงด้วย ไม่อย่างนั้นตอนที่เราต้นเกมเลเวลเราก็จะเฟอร์ทุกคนถ้ากาชาพื้นฐานจะได้เปอร์เยอะขนาดนั้นขอดูลูกค้าที่ซื้อแบบชัดเจนกว่านี้หน่อยส่วนลูกค้าตีการ์ด 5,000 คนใกล้แล้วครับอีกแค่600เท่านั้นมีอะไรมาเสนอครับอุ๊ยโอเคผมให้ครับและตอนนี้เราต้องเริ่มสะสมการ์ดอย่างจริงจังแล้วเรามีอยู่978ใบนะครับและมีกาชา Destiny อีก918ใบเท่ากับว่าเรามีเกือบๆ 2,000 ใบซึ่งขาดอีก 500-600 เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ เราเฮ้ยเค็มจังอาจจะไม่ได้ขายการ์ด rare ที่แพงๆแล้วครับนี่เรารับไปเลย950 ดอลเพื่อสะสมนะครับทุกคนซึ่งการที่ไม่ขายการ์ด rare แพงๆเนี่ยรายรับร้านเราจะหายไปอย่างแน่นอนแต่ด้วยความที่เราวางระบบร้านได้ค่อนข้างดีเราจะมีรายรับจากการขายของเพียงพอที่จะทำให้ร้านเกลือเราไปต่อได้ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วตกเย็น playmat 2อันอันนี้เปอร์น่าขึ้นโคตรน้อยบางจังหวะที่เปอร์มันขึ้นโดยที่ผมไม่ได้คิดตังค์เพราะว่าลูกค้าตีการ์ดนะครับทุกคนอันนั้นก็ได้เปอร์เหมือนกัน60 ดอลนี่ต้องดูเลยซองแดงมันคือระดับ rare สุดทุกคน2 3 4 5 5ซองครับ130 ดอล 150 เปอร์ โอเคผมรู้แล้วว่าผมควรทำสิ่งใดต่ออันนี้ Destiny ซองฟ้าซองเดียวให้17 เปอร์ครับ พองั้น3ซองก็จะต้องให้51 เปอร์ ถูกต้องไหม คม52 เปอร์ครับแสดงว่ามันมีเศษนิดนึงมันเลยปัดขึ้นคมเลยกายหงิดเริ่มรู้ mechanic เกมมาดิ22 เปอร์มีอะไรมาเสนอพี่โอ้โห การ์ดดีว่ะแต่ผมต้องกดราคาหน่อยพอเราจะเอามาสะสมเราต้องยิ่งกดราคาทุกคนแต่ผมก็อยากได้อะ 1,400 โอเค เราต้องกดราคาครับเพราะว่าเราไม่ได้เอามาเก็งกำไรเอามาขายต่อเราเอามาเพื่อสะสมแล้วตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปโชว์พวกการ์ด rare เพื่อให้ลูกค้าน้ำลายสอและเข้าร้านเยอะๆคมเฮ้ยแต่มึงเนี่ยเข้ามาได้ไง ไอเวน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 นี่หนึ่งซองแต่เป็นกาชาธรรมดานะ15 เปอร์โอเคคนละรุ่นกับอันนี้เลยอันนี้คือที่สุดเลยซองแดง Destiny มีอะไรมาเหนอครับโอ้โห 3,000 ได้ไหมผมรับไปสะสมต่อขอเหอะโอเคขอบคุณครับเข้าใจกันงาคนตีการ์ดคนละการ์ดด้วยเขาเข้าใจกันกระโดดเปิดไฟแบบหล่อเท่ชิกูเท่จัดเลยว่ะทุกคนในใจเราตัวโอเฮ8 ดอลครับโอเคครับทุกคนพวกลูกเต๋าเนี่ยเปอร์ค่อนข้างไม่ดีเนี่ยซองใส่การ์ดเปอร์ไม่ดีทุกคน13 เปอร์ playmat เปอร์ก็ไม่ดีทุกคน48 เปอร์ขออนุญาตเก็บโต๊ะนะครับผม ขอเก็บโต๊ะเลยครับคุณลูกค้า ผมรู้แล้วผมควรทำอะไรต่อสวัสดีครับพี่หัวทอง ไม่รับครับมีอะไรมานำเหนือครับไม่รับครับโอ้โหสุดยอดมากผมทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเลยอ่ะผมจะสั่ง shelf ดำมาผมจะทำ shelf โปรโมชั่นให้ลูกค้าวางเลยครับปึ๊บ ปิดแคชเชียร์ไปหน่อยปะ เก็บมาหน่อยดีกว่าโอเคมีอะไรมานำเหนือครับพี่สาวไม่รับครับ อันนี้เปิดดีอันนี้เปิดดี3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับลูกค้าคงเต็มร้านอยู่228 เปอร์เลยอ่ะสุดจัดซองแดง สุดมากอันนี้ซองฟ้าก็เปิดดีแต่ไม่เท่าซองแดงซองเดียวเปิดหนำใจเหรอครับเฮียมีอะไรครับเฮียโอ้โหโอ้โหแต่เฮียกดราคากูยับเลยอ่ะเฮียผมรับไปสะสมต่อเฮียน่าจะเข้าใจกันนะครับเพราะเฮียก็เป็นคนแรกๆที่อุดหนุนการแรกของเรา 1,500 ได้ไหมครับงั้นผมขอ 1,600 ได้ไหมเฮีย ไม่เป็นไรครับเราจะรับราคาเต็มไม่ได้ครับไม่งั้นร้านเราไปต่อยากครับเพราะนี่เราก็ไม่ธรรมดาครับ 30,000 ดอล โอ้โห ร้านกูจะอยู่ได้จริงหรือว่าไม่ขายการ์ดอะไร ได้เชิญครับซองใส่การ์ดรายเกียร์ดอสจีนแดง4ซองนะครับโอเคครับผมและพวกโต๊ะพวกนี้ผมเอาไปไว้ไหนดีวะปิดร้านแล้วครับไม่มีใครมาตีกับคุณแล้วครับคุณลูกค้าเชิญออกได้เลยครับถึงเวลาแล้วทุกคนที่ผม จะ1กล่องนะครับเปลี่ยนตรงล็อกข้างๆให้เป็นโซนตีการ์ดแบบ 100% โอ้โหพี่สาวปิดร้านแล้วครับผม เพราะฉะนั้นเราทุบที่เพิ่มก่อนครับเราน่าจะปลดล็อกได้บ้างแล้วอ่ะได้ช่องนึงก็ยังดีครับนี่หล่นมาเลยโต๊ะมันจะเข้าไปได้ไหมอะทุกคนเอ้ยได้อยู่เฮ้ยเฟี้ยวเลยเนี่ย อนาคตก็จะทำเป็นแบบ2แถวได้หรือว่ามุมนี้ดีมุมนี้ยังไม่ได้นะต้องรอร้านอัปเกรดงั้นมุมนี้ไปก่อน โอเคครับโอเคร้านปิดแล้วปิดร้านครับผมมาคนงานช้างรอเราอยู่ กายหินมันเอาสุดไง เชลฟ์ตรงนี้ ปึ๊บ โต๊ะวินเทจตอนนี้ด้วยความที่เราไม่ได้โฟกัสการขายการ์ด rare แล้วทุกคน ขาดทุนแต่ต้องขายครับ เพื่อที่จะวางโต๊ะเพิ่มครับพื้นที่ไม่พอว่ะ ถ้างั้นต้องขยับเข้าไปอีกนิดนึงต้องใช้พื้นที่ให้สุดเลยโอเคโอเคทางนี้น่าจะพอครับ และนี่แหละคือโซนตีการ์ดชั่วคราว shelf ที่ว่างขอยึดเลยครับนี่ครับ shelf โปรโมชั่นของเราปึ๊บโต๊ะตัวสุดท้าย ฟึบอ่ะอันนี้คือโซนตีการ์ดแบบ private ของเรานะครับทุกคนเป็นห้องตีการ์ดเลยอาจจะเรียงไม่สุดเท่าไหร่รอเรา up level ร้านเกลือเพื่อที่จะทุบหมดนะครับแล้วเราจะมาจัดให้มันดีๆอีกครั้งหนึ่งส่วนตรงนี้ โซนตีการ์ดของเราริมกระจกจะกลายเป็น shelf โปรโมชั่นแล้วครับผมเดี๋ยวขอเก็บก่อนเพื่อที่จะตื่นมาและให้พนักงานทำงานทันทีครับเรามีอะไรหลายอย่างต้องทำเยอะมากโอ้โหลบ 32,000 จ่ายหนี้ไปทุกคน โอเคนี่เลยครับสิ่งที่เราจะทำเราจะขายกาชาซองแดง Destiny เยอะๆกาชาที่ มูลค่าสูงที่สุดของร้านนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ให้เปอร์เยอะมากเราจะมาวางเยอะๆเพื่อล่อตาลูกค้าครับทุกคนส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกาชาซองแดงเหมือนกันแต่ต้องรอหมด shelf ก่อนครับเพราะงั้นเราจะไม่สั่งเพิ่มนะครับผมให้ลูกค้าหยิบจากตรงนั้นผมว่าไม่พอผมสั่งชั้นวางเพิ่มเอาสุด โอเค4 shelf สวยๆเลยดีงามปึ๊บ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  ให้พนักงานมาเติมครับติดป้ายติดป้ายติดป้ายราคาเรียบร้อยและเราจะไม่ได้ขายกินกำไรขนาดนั้นแล้วครับผมเรากินกำไรซองละ17 ดอลเลยนะทุน 8.85 ดอลเราจะขายราคาตลาดและเรา ปัดเศษลงให้ด้วยเพื่อที่จะดึงดูดให้ลูกค้าอยากซื้อกาชาซองแดงเดี๋ยวรอพนักงานเราจัด shelf สักครู่นะครับทุกคนโอเคเจแนนเชิญช่วยเพื่อนจัดเลยครับรวมถึงเองด้วยใจร้าวแม้จะไม่ถนัดงานนี้ก็ต้องทำครับผมส่วนไอ้เหยาไม่ต้องปรับป้ายราคาแล้วเองด้วยแจ๊บเติมของอย่างเดียวงานที่เหลือเดี๋ยวกายหงิดเอาเองมา แบบนี้เลยร้านเราน่าจะพุ่งเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับก่อนเปิดมี 17,548 เปอร์พอปิดร้านจะเป็นยังไงพนักงานเราขันแข่งกันมากครับแต่ไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวเสร็จครับเพราะเรามีคนที่ไวกว่าคน3เท่า JR จิ้มแจ่วอยู่ ดูครับเขาเดินแซงไอ้แจ๊บแบบชิวๆเลยครับผมไอ้แจ๊บไม่ทันถึง shelf แต่ JR แซงอย่างไวมากๆเลยครับผมโอ้โหเปิดกล่องไปก่อนแล้วอะขนาดไอ้แจ๊บถนัดเติมของด้วยนะสั่งของ rare มาเพิ่มเลยดีกว่าของที่แพงสุดใน DIY ตู้โชว์การ์ดแบบใหญ่สุด 5,000 ดอล สั่งมาเลยครับร้านเกลือเอาสุดทุกทางโชว์ไหนดีอะทุกคน โชว์ข้างแคชเชียร์ไปเลยหันแบบ artist หน่อย นี่ เหมือนหล่อแปลกๆเขามีถังขยะเนี่ย <laughs> ฟึบ โอ้โห 3,889 ดอลเอาโชว์เลยโชว์เลยพนักงานเติมกันเสร็จแล้วแต่ของไม่พอสั่งเพิ่มเลยครับ30 ลังมาการลงทุนของกายหงิด Channel หูยแหลกเลยพนักงานเราเดินงานทันทีครับเดินถือลังกันมา5 6 คน 7 คนเลยครับผม ว้าว8สิ โอ้โห หัวใจร้าวต๊อกเต็กต๊อกเต็กงานดีกันมากงานดีกันมากเดี๋ยวตู้นี้เอาไว้ใส่พวกการ์ด1,000 ดอลหมดเลยดีกว่าทุกคน1,000 ดอลบวกๆ โชว์เลยอันไหนพันบวกเราเอามาแอคหมดเลยนี่โหร้านเรามาไกลเกินว่ะทุกคนดูดิ สวยจัดเลย โอ้ลูกค้ารอเต็มร้านเลยเดี๋ยวรอพนักงานเราจัดสินค้าโปรโมชั่นสักครู่นะครับผมกาชาซองแดงเพียงแค่22 ดอลเท่านั้นครับผมราคาพิเศษตอนนี้พอเจ้าของร้านหิวเลเวลครับใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วพนักงานเราขยันขันแข็งมากแต่แป๊บเดียวเงินเราเหลือ 8,000 ดอลนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับเราลงทุนซื้อสินค้ามาขายแล้วเราจะได้กำไรตรงนั้นคืนพนักงานเราขยันมากครับไม่มีใครกินแรงใครดูหน้าใจร้าวดิเต็มใจที่จะเติมของมากครับทุกคนโอ้ยเจ๊แน่เติมไป3ลังเลยเวน สักที โอเคก็กูไม่ถนัดงานนี้ของไม่พอต้องสั่งมาเพิ่มเมื่อกี้นึกว่าสั่งเยอะแล้วนะแต่ว่า shelf ดำมันเก็บของได้เยอะจริงๆทุกคนยังขาดอีกนิดนึงครับไปช่วยพนักงานอีกแรงดีกว่างานจะได้เสร็จไวๆทุกคน เอ้า อย่าบอกนะโอเคกูสั่งผิดดีนะสั่งน้อยไม่เป็นไรครับโอเคพนักงานเอาเข้าไปเติมบนสต็อกให้โอเคโอเคเอ้ยได้ไป1ฮาเลยเมื่อกี้เราสั่งพื้นฐานมามันต้อง Destiny ทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว มานี่วิ่งมากับ JR คือการหยิบ channel นี่แหละประกายแสง
องไม่ผิดแน่ แล้วนั่นมันประกายแสงสีทองถ้างั้นเจอเมื่อไหร่ก็ให้หนีสินะ
ฟึบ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 64 ซอง อ๋อชั้นหนึ่งมันจุของได้มากกว่าเท่าหนึ่งเลยได้ชั้นละ64 ซองโอ้โห เกินไปว่ะถ้างั้นต้อง all in อีก12 ลัง หมดตัวครับทุกคนเป็นการลงทุนที่สุดยอดมากไม่ได้ซื้อมาเปิดเองด้วยนะ แต่อย่างน้อยถ้าเราลงทุนพลาดของค้างสต็อกก็แค่เปิดเองแค่นั้นแหละมันคือการลงทุนที่มีแต่คำว่าคุ้ม หรือเปล่า นี่ช่วยเติมเลย เติมของช้าไปนิดนึงนะเทนฮาร์กลังจะหมดแล้วครับ แจ๊บ slow life มากโอเค shelf แรก64 ซองทุกชั้นแล้ว shelf 2ก็เช่นกัน shelf 3เหลืออีกนิดช่วย JR เลยปาดเลย ปึ๊บลังสุดท้ายน่าจะเต็มพอดีหรือเปล่านะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเคครับใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวเหลือฝั่งนู้นนิดนึง JR ไปเติมหน่อย JR ทิ้งให้เหย่าทำจนเสร็จครับผม combo สวยครับครบแล้วครับงั้นก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเปิดร้านเชิญคุณลูกค้าทุกคนเลยครับวันนี้เรามีกาชาแดงลดราคาพิเศษครับผมไม่ได้ของค้างสต็อกนะครับเราเพิ่งสั่งมาสดร้อนๆของกำลังดีเปิดปุ๊บได้การ์ด rare ปั๊บแน่นอนเชิญครับคุณลูกค้าทั้งหลายเชิญเลยเชิญเลยเดินผ่านไปไหนกันหมดสนใจ shelf โปรโมชั่นหน่อยครับลูกค้า มาเต็มเลยมาเต็มเลยตายอ๋อไม่ใช่ลูกค้าพนักงานกูทั้งนั้นเลยเนี่ยเดินกันไปหน้าตับลูกค้าคิดว่าไม่ใช่อย่างงี้ครับ ตายแล้ว ดูดิตั้ง200 ดอลได้69 เปอร์เองอ่ะมันต้องกาชาซองแดงจริงเว้ยเปอร์มันถึงแบบสุดยอดมาก เงินก็ไม่ค่อยจะมีแต่ก็ต้องรับการ์ดมาสะสมนะครับเอาละเอาละลูกค้าไม่ซื้อกาชาซองแดงหรอครับข้างหลังอ่ะลดราคาเลยนะคุณลูกค้าเฮ้ย ลูกค้า ตุ๊กตาได้เปิดเอ้ยมาแล้วมาแล้วแต่อันนี้เป็นแบบพื้นฐาน45เปอร์น้อยเอ้ยลูกค้าไม่เข้า shelf โปรโมชั่นเราเลยอ่ะทุกคน ชิบหายโอ้โหอันนี้เอาแต่กาชาขี้เกียม108เปอร์พอซื้อเยอะ35ครับบอร์ดเกมเปอร์เป็นไงวะ โอ้โหกากมากมาแล้วโอ้โหอันนี้พื้นฐาน ไม่แย่ทุกคน135เปอร์ มาแล้วนี่แหละโอ้โหแต่ลูกค้าก่อนอื่นเลยนะคุณลูกค้าตัวเหม็นไปหน่อย ขออภัยเลยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้แหละเกือบ200เปอร์ชัวร์ทุกคน330ฮะ นี่แหละเนี่ย playmat ซื้อเยอะเปอร์กากเอาค่อยติปดอนหนึ่งดูดี69เปอร์เอง ครับหูอันนี้กาชาเยอะจัดแต่ซองใส่กาก็เยอะกาชากากอันนี้ ว่าผมมาถูกทางทุกคน236เปอร์ เอาไปเลย41 comic ก็น่าจะเปอร์น้อยใช่ใช่ใช่โอ้โห ผมว่า shelf โปรโมชั่นได้อยู่ ลูกค้าพอสนใจบ้าง รับให้หมดเลยครับ ระเนระนาดเลย อันนี้น่าจะแบบ400เปอร์500ดอล622เปอร์ ผมว่าเรามาถูกทางทุกคนถูกทางจริง ตอนแรกผมมองว่าแบบเลเวลร้านเกิน100นี่คือแบบ ไปไม่ได้เลยนะทุกคนมันดูยากไปอ่ะ ผมครับ ผมครับ เอาจริงๆนะเปิดดีกว่านะเปิดกาชาเองอีกอะปกติแล้วเวลาเวลไวเนี่ยเราต้องนั่งเปิดกาชาแต่พอเราทำแบบนี้เปิดขึ้นดีมากแป๊บเดียว 3,000 เปอร์แล้วนะทุกคน ทอนเกินไปเลยครับเน้นความเร็วสูง เกินดอนหนึ่งไม่เป็นไรการหยิบปัดเศษขึ้นได้หมด ครับนะคิดเงินไหวปะ ครับ แบบนี้ achievement อันนี้เราเดินด้วยครับคิดเงินเอง manual 254 ดอล88 เปอร์เองไม่ได้เกี่ยวที่ราคาทุกคนเกี่ยวที่สินค้าโอเคเรารู้แล้วว่าเกี่ยวที่สินค้าว้าวสิ่งนี้มันน่าดึงดูดฉันเห็นไหมเอาหน่อยเอาหน่อยสวยเลยคุณลูกค้าโอ้โห เปอร์ทั้งนั้น150เปอร์ เชิญครับ เชิญครับผมพนักงานเราก็เติมไม่พักนะครับ มีอะไรมาเหนอครับพี่ชายเอาครับอุ้ยไม่ได้เรามีใบหนึ่งเราเทรดได้ไม่ได้ครับซองเดียวหรอ ได้ครับ สวยครับพี่หยิบอย่างนั้นเลยเปิดทั้งนั้นเปิดร้านทั้งนั้น110 ดอลครับโอ้โหกี่เปอร์กี่เปอร์150เปอร์ครับ มาครับ อุ้ย trade ครับเรามีอย่างละใบพอดีคนละใบนะ เชิญครับ เชิญครับผมชิบหายแล้วทุกคนรายรับต่อวันน้อยว่ะ หาซองแดง สวยเลย120เปอร์ ตกเย็นลูกค้าจะเริ่มเยอะแล้ว ไม่เอากระชาซองแดงไปหน่อยเหรอพี่ชายแบบพี่ชายคนเนี้ยสองซองแต่ได้เปอร์จุกๆ60เปอร์อะครับโอ้ เมื่อยเหมือนกันนะพอมาคิดเงินเองเพราะลูกค้าเข้าต่อวัน100กว่าคนเท่ากับว่ากายหงิดต้องคิดเงินวันละ100กว่าคนเลยนะทุกคนเปิดไฟหน่อย โอ้โหลูกค้าเต็มร้านมานั่งตีการ์ดโอ้โห เฮ้ยลูกค้าไม่ซื้อการ์ดกันแล้วออกไปตีการ์ดกันหมดเลยเหรอเฮ้ย1 ทุ่มนะเวลาโอ้โหเขาอยู่กันโซนตีการ์ดกันเยอะมาก โอ้โห ขุมทรัพย์จริงทุกคน240เปอร์อะผมว่าผมมาถูกทางว่ะ เกือบ10,000เปอร์แล้วนะถ้าหากว่าเฉลี่ยคือวันละ10,000เปอร์เลยเหรอ เอาว่ะร้านหลักโซนซื้อของหลงๆจังลูกค้ามานั่งตีการ์ดกันหมดเลยกลายเป็น commu ตีการ์ดไปแล้วนะครับ 3 ทุ่มแล้วทุกคนหมดเวลาแล้วครับลูกค้าที่ตีการ์ดก็ทยอยออกมาซื้อของกันนะครับผมนี่ ซองแดงเงินดีเปอร์ดี จบแล้วครับวันนี้89เราได้เปอร์มาตอนแรกเรามีเปอร์อยู่ที่ 17,548 วันเดียว 9,000 เปอร์ทุกคนเรามาถูกทางเข้าสู่วันที่90คิดว่าผมมีทางที่ดีกว่านี้ว่ะ เก็บเลยครับ เก็บเลยครับผม เชลทุกอย่าง เราเก็บ เวลาเก็บ ของก็ ยังอยู่นะครับ ครับตอนนี้เรา เก็บ อาจจะใจร้ายไปหน่อยแต่ผมอยากลองผมบวกกำไรด้วย 10% ปัดขึ้น225 ดอลขอโทษลูกค้าทุกคนด้วยนะครับแต่วันนี้ร้านเกลือเรามีสินค้าขายเพียงแค่อย่างเดียวคือกาชาซองแดงครับ 26,507 เปอร์ถ้าผมบังคับลูกค้าขายแต่กาชาซองแดงจะเป็นยังไงลูกค้าถามหาสินค้าอื่นกันหมดเลยอะ ชิบหายแล้ว หรือผมมาผิดทางวะทุกคนผมขอลองทุกคนเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ต้องลองก่อนต้องอดทนอีกนิดนึงเนี่ยเขาถามหาการ์ตูนเล่ม4นะเขาอดอ่านเลยอะเขากลับเลยปะวะเขาหา กล่องใส่การ์ดสีแดง เขากลับเลยบางคนแล้วที่ยังไม่ซื้อแล้วไปตีการ์ดต่อ ผมขอลองวันหนึ่งทุกคน เราต้องหาเหลี่ยมเกม210เปอร์โอ้โห หรือว่ากูมาถูกทางวะ <laughs> หู300 ดอลแล้วมันกำไรดีด้วยไม่ได้แค่ได้เปอร์เยอะอย่างเดียว อันนี้เป็นการใจร้ายกับลูกค้ามากเลยนะ ขอโทษลูกค้าทุกคนด้วยครับอาจจะขอแค่ช่วงนี้ช่วงหนึ่ง โอ้โห เปิดดีจัดเปิดร้านแป๊บเดียวได้เปอร์มาเกือบพันแล้ว1,000 เปอร์แล้วครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเราจะจัดร้านเหมือนเดิมเราใช้เวลาไม่นานครับทุกคนเพราะว่าเราวางกล่องไว้ตรงที่เดิมไว้หมดแล้วชิบหายรีวิวเริ่มแย่ฉันขับรถมา50กว่าไมล์เพื่อที่จะมาร้านเกลือแต่ทำไมไม่มีกล่องใส่การ์ดสีเขียว ผมรู้สึกผิดว่ะขอลองวันหนึ่งคุณลูกค้า โอเคทุกคนเปอร์ดีว่ะเปอร์ดีว่ะขอโทษคุณลูกค้าด้วยครับแต่เปอร์มันดีจริงเงินดีด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูรายรับวันนี้ทุกคน เรื่องรีวิวร้านเนี่ย น่ากังวลเลยครับพอทำแบบนี้เหลือ 3.6 ดาวแล้วว่าจาก 4 กว่าดาวแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนผมสังเกตแล้วเกมมันนับแค่ 1 วันกว่าๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าช่วง 2 วันท้ายเราทำได้ดีรีวิวร้านก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมมันไม่ได้นับแบบทั้งหมดครับช่วงนี้เป็นช่วงแบบลองผิดลองถูกของร้านเกลือนะครับขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมขออภัยจริงๆครับแต่ไม่อย่างนั้นภารกิจ quest 100 ปีจะเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ตลอดไปนะครับผมเราจะทำให้มันเป็นไปได้ครับลูกค้าบ่นครับแต่เขาก็หยิบครับแต่บางคนก็ไม่หยิบแล้วเดินกลับไปตีการ์ดก็ feel เหมือนแบบเราปิดร้านเพื่อที่จะเปิดกาชาทุกคนโห โอ้โห คุณผู้ชม เพื่อนว่ากี่เปอร์450 ดอล540อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องกดหน่อย800ได้ไหมโอเคคุยกันได้โอ้โหการ์ด ghost rare ผมให้เต็ม แล้วก็เอามาโชว์ต่อพวกการ์ด1,000 ดอลชวบ ghost rare ว้าวโห1,000 เปอร์เลยปะเนี่ยพี่630 เปอร์โอ้โห เฮ้ยหรือว่าเรามาถูกทางวะแชท ดูใจร้ายลูกค้าไปหน่อยแต่เหมือนว่า มาถูกทางหรือเปล่า โอ้โหกูอยู่เปอร์มาก เย็นมาแล้วหงิด เจ้าของร้านน่าเลือดจัด โอ้โห810 เปอร์ เอาแล้วอุ้ยไม่ควรไม่ควรกายหงิดไม่ควรเตะกล่องกระจุยกระจายแบบนี้กายหงิด เดี๋ยวตอนกลับมาจัดเหมือนเดิมยากปกติผมชอบติดวิ่งอะผมเดินชิวๆดีกว่ากาชาเต็มเลยโอ้โหทุกคนดูดิดูดิ โอ้โห510 เปอร์ รับครับ ขอบคุณครับ เบอร์ดีจัดเลยเพื่อนๆเอาแล้วลูกค้า หยิบหน่อยหยิบหน่อย โหคนหาเล่มสี่กันเยอะมากเลยอะแป๊บเดียวเลเวลร้านเกิดจะ up แล้วทุกคนโอ้โห300 ดอลครับครับสวยครับเชิญครับมาติดการ์ดเสร็จมาซื้อการ์ดต่อครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจกเลยคุณลูกค้า โอเค ว้าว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  ว้าวว้าวทุกคนดูดิ ดูดิครับเลเวลจะ up แล้วโอ้โห trick นี้เจ๋งจัด up แล้วเฮ้ย52แล้วร้านเกลือไม่มีเลเวลดีจัดแต่ว่าชาติไหนโอ้โห แต่ชาติไหนเราจะคิดเงินลูกค้าครบ1,000 คนวะทุกคนไม่กี่วันก็ครบแล้วป่ะเพราะวันหนึ่งรับลูกค้า100 กว่าคนเลยอะดูดิแป๊บเดียว1,000 กว่าเปอร์แล้วมาคู่เลยพี่ชายไม่มีอะไรน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับว้าว 3 ทุ่มแล้วครับสรุปว่า เรื่องเปอร์คือคุ้มมาก วันเดียวได้10,000 กว่าเปอร์ทุกคนเห็นผลเลยอะพอเราขายจากกาชาซองแดงทุกคน ดูดิเปอร์ดีจริงๆโอ้โหแล้วแต่ละคนคือแบบเขาจะหยิบเยอะเพราะมันมีแค่สินค้าเดียวทุกคน510 เปอร์อะจบแล้วครับกับวันนี้ เราคิดเงินไป37คนครับลูกค้าเข้าร้าน100 กว่าคนแต่ว่าเราได้คิดเงินเพียงแค่37คนเพราะเราบังคับซื้อแต่เพราะเราขายสินค้าแค่อย่างเดียวพอเขาไม่เจอของที่อยากได้เขาก็ออกแต่บางคนก็แบบก็หยิบรายรับโอเคนะ12,000นะทุกคนขนาดขายสินค้าแค่อย่างเดียวส่วนเรื่องเลเวลอะ10,000 กว่าเปอร์อันนี้เรามาถูกทางไหมนะ ขอคืนร้านก่อนฟืบ กลับมาแต่งร้านเหมือนเดิมก่อนครับนี่เนี่ยดันเลย เชิบเชิบเชิบ คิดเงินนี่น่าจะอีกนานโขนะทุกคนกว่าจะครบ1,000 คนอะ นานจริงทุกคนเราคิดเงินได้แค่วันละ30กว่าคนเองเหรอวะเท่ากับว่ามันจะต้องมีวันที่ผมแบบเปิดกาชาด้วยเพื่อที่จะต้องตามหา Ghost Rare ให้เจออยู่ทุกคน แล้วก็แบบปล่อยให้พนักงานคิดเงินเพื่อปั๊มเลเวลร้านซึ่งเราไม่ควรที่จะปิดร้านเปิดกาชาแล้วเราควรที่จะเปิดร้านไปด้วยและเปิดกาชาไปด้วยทุกคนเพื่อที่จะเอาเปิดร้านจากการคิดเงินไปเรื่อยๆนะครับโอเคแป๊บเดียวร้านกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วครับผมก็เป็นการทดลองที่ดีนะครับได้เปิดดีจริงเห็นผลเลยมาภารกิจจบ 100% ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้ไหมแต่ผมจะใส่สุดครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ร้านเกิร์ลด้วยนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ support ร้านเกิร์ลมาโดยตลอดแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับภารกิจจบ 100% Stardew Valley ผมทำได้ TCG Card Shop ผมก็ต้องทำได้ครับเชิญครับลุยครับจบ100แบบ No Mod